อีกจุดหนึ่งนะครับ <laughs> ของจุดชมวิว ผาหัวนาค สวยงามเลยล่ะ ลมพัดแรงมากเลยตอนนี้ จับต้นไม้ก่อน จับต้นไม้กัน ลมพัดแรง โอ้วิวสวยครับ วิวสวยมากเลย อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะครับ ผาหัวนาคจุดชมวิวตรงนี้ สุดยอดมากเลย กลัวอยู่นะ กลัวอยู่ต้องระวังก่อน ต้องระมัดระวังก่อน ลมพัดแรงครับตอนนี้ มันเหมือนว่าฝนจะตกด้วย มืดเลย มืด อยู่แล้วสูงอยู่แล้วนะครับ สูงอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าสูงประมาณไหน บรรยากาศดีจังเลย ลมพัดเย็นสบายๆ